สัญญาระหว่างฮาบูเท่าและฮาลาว เอลบาฟกำลังจะได้เข้าร่วมรัฐบาลโลกแล้ว และแชงค์นั้นกลับคืนสู่แมรี่จัวลูกชายที่กาลิงภาคภูมิใจ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเป็นการอัปเดต final แล้วครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ครับผมขอใช้คลิปนี้ในการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราเพิ่งให้กำลังใจไปใช่ไหมคนคอมเมนต์มาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายครับ พี่น้องชาวใต้ชาวหาดใหญ่มาเห็นคอมเมนต์ให้กำลังใจก็โอ้โหได้กำลังใจกันเยอะแยะนะ และเรียกได้ว่าหลังจากที่เราให้กำลังใจไปเนี่ยเป็นความบังเอิญที่โชคดีเสียเหลือเกินครับ เพราะกลายเป็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วไงเออน้ำลงแล้วใช่ไหมบางพื้นที่นะ แต่บางพื้นที่น้ำยังคงท่วมอยู่ครับไม่เป็นไรนะครับผมสถานการณ์เนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมเรามาให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ชาวหาดใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเพราะว่าคนที่เขาอ่านไปแล้วเนี่ยเออเขาก็ได้กำลังใจเขาก็ดีอกดีใจนะหัวใจเขาก็ฟูหัวใจเขาก็พองโตในยามที่ยากลำบากนะอ่ะโอเคครับผมเรามาเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้เลยดีกว่าครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าลูกของอีดาครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นเหตุการณ์เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วครับหลังจากผ่านเหตุการณ์ก็อดวอลเล่มาแล้ว ห้า ปีนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้ามอร์แกนเนี่ยเหมือนกับมาสัมภาษณ์ชาวบ้านอะไรประมาณนั้นครับพวกชาวบ้านก็แบบโวยวายนะครับว่านี่ฉันสาบานได้เลยนะว่าโจรสลัดเนี่ยมันกำลังเข้าใกล้ชายฝั่งแล้วนะแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่โตและลึกลับปรากฏตัวขึ้นมาจากหมอกด้านหลังของเจ้าพวกนั้นน่ะภาพตัดไปที่อิมเพลดาวครับพวกเหล่านักโทษในอิมเพลดาวเนี่ยก็มีการพูดคุยกันครับอ่ะนักโทษคนนึงบอกครับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เกิดระเบิดขึ้นมานะเรือของฉันเนี่ยพังยับเยินก่อนที่ฉันเนี่ยจะรู้ตัวซะอีกนะทำให้พวกเราเนี่ยแทบจะกลายเป็นอาหารของปลาไปเลยไอ้พวกนักโทษที่ฟังไอ้เจ้านี่เล่าอยู่เนี่ยก็แบบหัวเราะนะครับว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย โดนเจ้าทะเลโจมตีหรือเปล่านะแต่ไอ้คนที่เล่าก็บอกว่าไม่มีทางหรอกนะรูปร่างของไอ้ตัวที่โจมตีฉันเนี่ยมันเหมือนกับมนุษย์มากเลยล่ะมาที่อีกด้านหนึ่งครับมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ชาวประมงเหมือนกันครับนักข่าวก็ถามนะครับว่านี่คุณคุณเนี่ยเดินทางไปในน่านน้ำของฟลอเรียนไทแองเกิลอย่างนั้นเหรอชาวประมงก็บอกว่าจะบ้าเหรอไม่มีใครไปหาปลาแถวนั้นหรอกนะพวกเราต่างรู้อยู่แล้วว่าต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ตรงนั้นน่ะแต่ยังไงก็ตามนะสิ่งนั้นเนี่ยมันน่ากลัวมากแล้วก็มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ด้วยละภาพตัดไปที่กลางท้องทะเลที่มีหมอกหนาทึบครับผมเราจะเห็นว่าฮาลาวเนี่ยแอบลอบโจมตีพวกเรือโจรสลัดนะผมโจมตีทีผ่าเรือครึ่งหนึ่งเลยนะโอ้โห อาลาวแม่งอย่างตึงนะครับผมมีคำบรรยายบอกไว้ครับว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเริ่มมีข่าวแพร่สะพัดว่าที่แกรนไลน์นั้นมีสัตว์ประหลาดซ่อนตัวอยู่ในทะเลหมอกหนาทึบและสัตว์ประหลาดนั้นก็เล็งเล่นงานไปที่โจรสลัดเป็นหลักซึ่งแน่นอนว่าตัวตนของสัตว์ประหลาดนั้นไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือฮาลาวนั่นเองสำหรับผู้คนทั่วไปแล้วฮาลาวนั้นไม่ต่างอะไรจากร่างสถิตแห่งความหวาดกลัวเลยมีเพียงน้อยคนเท่านั้นที่ได้เล่นเรือผ่านน่านน้ำและได้เห็นยักษ์ด้วยตาของพวกเขาเองซึ่งนั่นแหละครับในเวลานี้เนี่ยตัวฮาลาวก็ได้ทำงานในเงามืดนะครับผมสนับสนุนกองทัพเรือในการเล่นงานพวกโจรสลัดครับเป็นการที่ฮาลาวนั้นเนี่ยกำลังชดใช้บาปชดใช้ความผิดให้กับบริษัทอันเลวร้ายของเผ่าคนยักษ์ที่ผ่านมาครับตอนนี้เรียกได้ว่าราชาฮาลาวก็ถูกรัฐบาลโลกใช้งานให้มาสนับสนุนกองทัพเรืออะไรประมาณนั้นนะซึ่งในขณะเดียวกันครับเหล่าโจรสลัดที่แตกกระจายแยกย้ายกันไปหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็อดวัลเล่แล้วนะครับโจรสลัดเหล่านั้นเนี่ยก็ทวีคูณความเก่งแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆครับพวกเขาซ่องสุมกำลังเสริมสร้างความแข็งแกร่งจนพวกเขานั้นได้กลายเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยครับซึ่งภาพประกอบเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีทั้งไคโดหนวดขาวบิ๊กมัมนะครับผมชิกกิครับรวมไปถึงหวังจือด้วยครับคำบรรยายบอกต่อไปครับว่าแต่ยังไงก็ตามมีลูกเรืออยู่กลุ่มหนึ่งที่ฝ่าด่านคนอื่นๆไปได้และได้บรรลุสิ่งที่เชื่อกันว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยนั่นก็คือการเดินทางรอบโลกนั่นเองพวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นลูกเรือของราชาโจรสลัดโกโรเจอร์นั่นแหละครับโรเจอร์นั้นสามารถพิชิตแกนไลน์ได้สำเร็จครับและหลังจากการประหารชีวิตของราชาโจรสลัดนั้นทำให้โลกนั้นจมลงสู่ความวุ่นวายจิตวิญญาณอันแรงกล้าหลายดวงนั้นเริ่มออกเดินทางพวกเขานั้นออกตามล่ามหาสมบัติล้ำค่าที่โรเจอร์ทิ้งเอาไว้วันพีซนั่นเองไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลยว่ายุคทองของโจรสลัดจะมาถึงทำให้กองทัพเรือนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดรับสมัครเหล่าคนยักษ์ให้มาเป็นกองทัพเรือครับอ่าเพื่อให้เหล่าคนยักษ์เนี่ยมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือนั่นเองครับภาพตัดมาที่แมรี่จัวครับคำบรรยายบอกต่อไปครับว่าในช่วงเวลานี้ครับฮาราวที่คอยรับใช้กองทัพเรืออย่างใกล้ชิดในปีนี้เองเนี่ยในที่สุดราชาฮารานั้นก็ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการให้เข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวได้ครับซึ่งฮาราวพอเข้าไปในแมรี่จัวก็เรียกว่าทำเอาคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาตกอกตกใจกันพอสมควรนะ <laughs> ตัวใหญ่จัดนะครับผมเออคนเขาก็ตกใจกันนะครับว่าโอ้โหเป็นคนยักษ์โบราณเหรอเนี่ยเอามาเป็นทาสของฉันดีกว่านะ ตอนนี้ครับฮาลาวนั้นเข้าพบห้าผู้เฒ่าครับฮาลาวนั้นเนี่ยได้มีตาประทับที่แขนซ้ายของเขาแล้วครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ตาประทับแบบเดียวกับที่เราเคยเห็นแชงค์มีในการย้อนอดีตเอลบาฟนั่นแหละครับตาประทับรอยสักนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทะเลน้ำตื้นครับท็อปแมนวอลคิลี่บอกกับฮาลาวครับว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าฮาลาวนั้นเป็นมือขวาของอัศวินเทพแล้วฮาลาวเขาก็แบบว่าภูมิอกภูมิใจนะครับผมที่แบบมีรอยสักนี้นะเออเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเริ่มได้รับการยอมรับจากรัฐบาลโลกแล้วนะพวกห้าผู้เฒ่าก็บอกกันนะครับว่าสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามระดับครับมีทั้งทะเลน้ำตื้นครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ต่ำสุดครับลำดับต่อไปครับลำดับกลางก็คือทะเลลึกแล้วก็บนสุดก็คือก้นทะเลลึกนั่นเองครับโดยห้าผู้เฒ่าบอกว่าคนที่ได้รับตาประทับในระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ยอ่ะก็จะถือว่าเป็นเหล่าผู้คนที่ผูกพันกับพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วล่ะครับในโลกนี้เนี่ยมีเพียงแค่สิบสามคนเท่านั้นนะเออที่มีสิทธิพิเศษนี้นะฮาลาวก็ถามนะครับว่าเอ๊ะอะไรนะพูดถึงว่าพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงกันแน่ครับวีนาซูจูโร่ก็บอกว่าฮาลาวนั้นเนี่ยจะได้รู้สึกถึงส่วนลึกสุดของโลกใบนี้ครับในตอนที่ราชาฮาลาวนั้นเนี่ยได้กลายเป็นภาคีอัศวินเทพที่แท้จริงอะนะฮาลาวก็ถามกลับไปครับว่าถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยเอลบาฟเนี่ยก็จะสามารถเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกได้ใช่ไหมนะแซทเทิลบุรุษที่ตายไปแล้วนะ <laughs> กูเห็นคนตายพูดได้ แซทเทิลก็บอกว่าถูกต้องแล้วล่ะนะฮาราวเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยโลกก็จะต้อนรับเจ้าแล้วล่ะนะฮาราวนี่ยิ้มแป้นเลยจ้าบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโอกาสนะที่ให้ตัวเขาเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองอะนะภาพตัดมาที่วิหารอัศวินครับผมเออเรียกได้ว่าน่าจะเป็นสถานที่อยู่ของพวกอัศวินเทพละมั้งนะตอนนี้ครับผมเซนฟิกแลนกาลิงเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นคนระดับหัวหน้าของภาคีอัศวินเทพซะด้วยครับเราก็จะเห็นเซนซัมเมอร์ครับผมแล้วก็เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่น่าจะเป็นแชมล็อกนะครับผมอยู่กับกาลิงด้วยนั่นเองนะซัมเมอร์ก็บอกกับฮาราวนะครับว่านี่แกเนี่ยต้องเชื่อฟังพวกเรานะเว้ยถึงแม้ว่าแกเนี่ยจะเป็นราชาของเอลบาฟก็ตามนะฮะฮาราวก็บอกว่าโอเคได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาขอแค่ออกคำสั่งมาเนี่ยบอกมาได้เลยว่าอยากให้ฮาราวทำอะไรนะกาลิงบอกกับฮาราวครับว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้หอยทากสื่อสารระยะไกลเอาไว้นะเออจะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารได้ตามต้องการนะกาลิงบอกว่าฮาราวนั้นเนี่ยจะได้รับอิสระในการเดินทางบนโลกใบนี้ครับแต่ฮาราวเนี่ยห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะถึงเรื่องข้อตกลงระหว่างฮาราวกับภาคีอัศวินเทพนะครับและแล้ววันเวลาก็ผ่านไปอีกครับผมเป็นเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับภาพตัดมาที่ทางด้านเกาะเงือกครับตอนนี้ฮาราวเนี่ยก็มาอยู่กับเนปจูนครับผมกำลังกงเหล้ากันอยู่จ้ากงเหล้าพูดคุยกันถูกคอเลยครับผมเฮฮาสนุกสนานอะไรกันไปครับฮาราวบอกว่าโอ้ยตัวเขาเนี่ยไม่ได้หัวเราะหนักขนาดนี้มานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเนปจูนเนปจูนก็บอกว่าเออฉันเองก็เหมือนกันนะนะแล้วทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีเรื่องให้ปวดหัวเหมือนกันทั้งนั้นนั่นเลยนะเนปจูนเขาก็บอกว่านี่ฮาลาวฉันขอพูดอะไรตรงๆหน่อยนะฉันไม่คิดหรอกนะว่าลูกชายของนายอย่างโลกีเนี่ยจะเป็นคนแย่อะไรแบบนั้นน่ะอย่าลืมสิว่าตอนที่นายยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนายนิสัยเป็นยังไงนะฮาลาวและฉันขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะฉันเนี่ยเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามีการทำนายว่าในอีกสี่ปีเนี่ยลูกสาวของฉันเนี่ยจะถือกำเนิดขึ้นมาถือว่าเป็นเวลาอันเหมาะสมสมควรเลยแหละนะทำไมไม่ให้โลกีกับลูกสาวของฉันเนี่ยมามั่นหมายกันในอนาคตเล่าฮาลาก็บอกว่าเนปจูนเนี่ยแบบโอ้โหคิดการไกลกันเกินไปหรือเปล่าวะนะเนปจูนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินลูกสาวของฉันสิลูกสาวของฉันเนี่ยไม่ใช่เงือกธรรมดาธรรมดาซะหน่อยนะบางทีนะลูกสาวของฉันเนี่ยอาจจะเกิดมาพร้อมกับพลังที่ไม่มีใครสามารถรับมือได้ก็ได้นะฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีเลยใช่ไหมล่ะเรามาชนแก้วกันดีกว่าฮาลาวโดยฮาลาวเนี่ยก็เรียกองค์หญิงเงือกที่กำลังจะเกิดมาว่าโมซาตัวน้อยด้วยนะครับไอ้คำว่าโมซาเนี่ยมันก็หมายความว่าขนดกอะไรประมาณนั้นนะอ่ะซึ่งเนปจูนเขาก็แบบไม่พอใจนิดนึงนะผมที่ไปเรียกลูกสาวว่าโมซาว่าเป็นตัวขนดกนะ <laughs> ลูกสาวกูเป็นผู้หญิงจะเอาอะไรมาขนดกนะภาพกลับมาที่เอลบาฟครับในเวลานี้ครับเราจะเห็นว่าเซาโลเนี่ยมาอยู่เอลบาฟแล้วครับฮาลาวก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะเซาโลสามารถใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างอิสระได้อย่างเต็มที่เลยและตัวฮาลาวนั้นเนี่ยก็ยังชักชวนเซาโลให้มาเปิดโรงเรียนที่นี่อีกด้วยครับเซาโลก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความคิดที่ดีนะเหตุการณ์ผ่านไปครับผมเป็นเหตุการณ์เมื่อสิบห้าปีที่แล้วครับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวครับในช่วงเวลานี้เนี่ยฟิชเชอร์ไทเกอร์ที่เป็นทาสนะครับผมก็หนีออกมาจากการถูกจับกุมนะครับผมกำลังแบบอาละวาดสร้างความวุ่นวายในแมรี่จัวนะเผ่ามังกรฟ้าก็ด่าใหญ่เลยนะครับว่าโอ้โหอุตส่าห์เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเสียข้าวสุกเหลือเกินนะผมมึงหนีกูซะแล้วนะ ในระหว่างที่ฟิชเชอร์ไทเกอร์กำลังหนีอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าฟิชเชอร์ไทเกอร์วิ่งไปในทิศทางที่มันมีอัศวินคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ครับผมฟิชเชอร์ไทเกอร์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอะไรวะนั่นมันอัศวินเทพอย่างนั้นเหรอฟิชเชอร์ไทเกอร์พุ่งไปจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามครับส่วนอัศวินฝ่ายตรงข้ามนั้นก็โจมตีฟิชเชอร์ไทเกอร์ครับแต่ว่าโจมตีไปที่โซ่ตรวนปลอกคอของฟิชเชอร์ไทเกอร์นะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าฟิชเชอร์ไทเกอร์เนี่ยเหมือนกับโจมตีโดนถักๆใส่อัศวินคนนั้นด้วยครับ อัศวินคนนี้เนี่ยยังบอกฟิชเชอร์ไทเกอร์อีกด้วยครับว่าที่คลังอาวุธเนี่ยมันเปิดทิ้งค้างเอาไว้อยู่นะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะบอกสถานที่ให้นายทราบเอง ซึ่งนั่นแหละครับผมไอ้เจ้าอัศวินคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่ค่อยชัดครับ แต่มันดูออกอยู่แล้วครับผมว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นแชงค์ผมแดงอะนะ ซึ่งในเหตุการณ์นี้เองครับทางด้านแฮนค็อกเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือด้วยนะครับผมอาสามารถหนีแหกคุกมาได้ครับ รวมไปถึงโคอาล่าด้วยเช่นกันนะครับผมมีฉากให้เราเห็นด้วยนะครับว่าโคอาล่าเนี่ยก็กำลังจะหนีออกมาจากแมรี่จวดด้วยเหมือนกันครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ครับฟิชเชอร์ไทเกอร์นั้นก็ได้กลายเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดไทโยด้วยนั่นเองนะ พอวันรุ่งขึ้นครับเราจะเห็นว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยก็แบบกำลังมีการซ่อมแซมครับ ทางด้านฮาลาวเนี่ยก็มาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครับฮาลาวมีการพูดคุยกับเซนต์ซอมเมอร์นะครับซอมเมอร์ก็บอกว่าเฮ้ยดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะมีใครสักคนในรัฐบาลเนี่ยเปิดคลังอาวุธทิ้งไว้ให้กับพวกเหล่าทาสก็ได้นะเนี่ยนะมันถึงได้สร้างความเสียหายได้กันสักขนาดนี้นะเราเนี่ยจะต้องค้นหาผู้กระทำความผิดให้ได้นะฉันเนี่ยแทบจะทนรอไม่ไหวแล้วล่ะที่จะได้ประหารมันน่าส่วนทางด้านกาลิงครับมาคุยกับฮาลาวครับแล้วก็บอกฮาลาวครับว่ากาลิงเนี่ยมีคนหนึ่งที่กาลิงอยากจะแนะนำให้ฮาลาวรู้จักครับเขาคนนี้ก็คือแชงนั่นเองครับแชงนั้นเนี่ยเป็นน้องชายฝาแฝดของแชมล็อกที่พลัดพรากถูกแยกออกจากกันด้วยสถานการณ์บางอย่างเมื่อนานมาแล้วนะกาลิงบอกว่าแชงเนี่ยต้องแบบว่าประสบความยากลำบากในการใช้ชีวิตตอนที่อยู่บนโลกเบื้องล่างอะนะแชงเนี่ยเป็นคนที่เก่งแข็งแกร่งเทียบเท่ากับแชมล็อกได้เลยล่ะนะแต่ยังไงก็ตามนะและตอนนี้เขาเนี่ยก็มีตำแหน่งเทียบเท่ากับแกนั่นแหละนะฮาลาวทางด้านฮาลาวพอเห็นแชงนะครับผมฮาลาวเขาก็บอกว่าเอ๊ะหน้าเหมือนแชมล็อกก็จริงอยู่นะแต่แหมความรู้สึกที่เขาได้เห็นแชงเนี่ยมันราวกับว่าเหมือนกับว่าฮาลาวเนี่ยเคยพบเจอแชงมาก่อนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับทางด้านแชงก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องมาพูดกับฉันนะเว้ยแกเนี่ยมันแค่เป็นคนธรรมดาสามัญชนที่ตัวโตแต่ภายนอกแค่นั้นนะนะอย่ามาทำเป็นคุยกับฉันสิวะฉันเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ได้รับพรมาตั้งแต่เกิดฉันเนี่ยเป็นคนที่มีสายเลือดฟิกเกอร์แลนด์อยู่ในตัวนะเว้ยฉันนี่แหละคือคนที่จะได้กลายเป็นภาคีอัศวินเทพโว้ยคือเรียกได้ว่าแชงอ่ะโอ้โหแม่งเหน็บแนมฮาลาวพูดจาเหยียดหยามฮาลาวครับประมาณว่าอย่ามายุ่งกับกูอะไรเงี้ยนะทำเอาฮาลาวหน้าเสียเลยครับแล้วก็บอกว่าอ่าโอเคไม่ยุ่งก็ได้นะเอออาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้อะนะและแล้วแชงนั้นก็มาพูดคุยกับแชมล็อกครับแชงบอกว่าเอาเถอะหน้าแชมล็อกบอกฉันเพิ่มหน่อยสิเกี่ยวกับข้อมูลของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะฉันเนี่ยอยากจะจับเจ้าคนทรยศนั่นมาให้ได้นะนะนายเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิฉันเนี่ยจะได้มีเบาะแสอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมบ้างยังไงเล่าแชมล็อกก็บอกว่าแชงมึงเป็นแผลอยู่ไม่ใช่เหรอเออมึงใจเย็นๆมึงรอให้แผลหายดีก่อนก็ได้นะ แชงแม่งเล่นละครตีเนียนเลยจ้าบอกว่านี่แชมล็อกพี่ชายจ๋าพี่ชายเนี่ยไม่เข้าใจหรอกนะว่าฉันเนี่ยต้องทุกข์ทรมานแค่ไหนกับ ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาที่ฉันต้องสูญเสียไปกับการมีชีวิตอยู่ที่โลกเบื้องล่างนั่นน่ะฉันเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมฉันเนี่ยถึงรู้สึกแตกต่างแปลกแยกจากคนอื่นนะฉันเนี่ยรู้สึกขยะแขยงเป็นบ้าเลย แล้วแชงแม่งเล่นละครแบบตีบทแตกแม่งดึงหน้าด้วย <laughs> อารมณ์ประมาณว่าแบบกูเครียดมากที่กูเคยอยู่โลกเบื้องล่างอะไรแบบนี้นะและในปีเดียวกันนี้เองครับกลับมาที่เอลบาฟครับกลายเป็นว่าณตอนนี้อีด้าป่วยหนักจ้าก็มีทางด้านมาโตะนะครับผมอ่ะเด็กน้อยเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับอีด้าครับแล้วก็แบบมีหมอคนหนึ่งที่พยายามดูแลรักษาอีด้าอยู่นะคุณหมอเขาก็บอกเขาว่าความรู้ทางด้านการแพทย์ของเขาเนี่ยมันมีขีดจำกัดเนี่ยผมทำให้เขาเนี่ยยังไม่สามารถรักษาอีด้าได้นะเอาอย่างนี้สิติดต่อไปหาฮาลาวดีกว่าฮาลาวเนี่ยน่าจะสามารถติดต่อแพทย์ที่มีทักษะมีความสามารถมากกว่าฉันมารักษาให้เธอได้ก็ได้นะแต่อีด้าบอกว่าไม่เอาอย่าไปทำอย่างนั้นเลยฮาลาวเนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำมีเรื่องที่ต้องคิดมากมายอยู่แล้วอะนะแต่หมอก็บอกว่าเอ้าก็ฮาลาวเนี่ยอุตส่าห์ไปสร้างเครือข่ายไปผูกมิตรกับรัฐบาลโลกแล้วนี่นาแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเล่าถ้าไม่ใช้เครือข่ายตรงนี้อะฮะอีด้าก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเธอเนี่ยจะขอพักฟื้นด้วยตัวเองไปก่อนก็แล้วกันนะนะคุณหมอก็บอกว่าอีด้าก็เอาแต่พูดแบบนี้นะในขณะที่อาการของอีด้าเนี่ยก็อ่อนแอลงทุกวันทุกวันนะแล้วจะบอกอะไรให้นะถ้าเกิดว่าเธอยังป่วยอยู่อย่างนี้เนี่ยฮาลาวต่างหากเล่าที่จะต้องเสียใจถ้าเกิดว่าไม่ได้ช่วยเหลือเธอเลยนะอีด้าครับมีการบอกกับมาโตะนะครับว่าให้มาโตะเนี่ยช่วยไปเปิดร้านช่วยไปเปิดบาร์แทนอีด้าทีนะแต่มาโตะก็แบบมีท่าทีเสียใจครับผมเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากไปเปิดร้านนะครับผมเออในเมื่ออีด้าป่วยอยู่อย่างนี้เนี่ยมาโตะจะไปเปิดร้านได้ยังไงล่ะฮะตอนนี้คุณหมอก็บอกต่อไปครับว่าเวลาที่ฮาลาวกลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยฮาลาวก็มักจะไปหาผู้อาวุโสอยู่เสมอเลยนะแล้วก็ขอร้องให้มีการแต่งงานกันระหว่างอีด้ากับฮาลาวอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะแต่อีด้าก็มีการบ่นฮาลาวนะครับว่าฮาลาวเนี่ยทำอะไรงี่เง่านะ ทั้งทางที่ความสุขของอีด้าเนี่ยอ่ะก็มีแค่แบบการเปิดบาร์เหล้านะครับการที่อีด้าเนี่ยได้พูดคุยผูกมิตรกับคนทั่วไปจากทั่วทุกมุมโลกที่เขาเดินเรือผ่านมาเนี่ยแค่นี้อีด้าเขาก็ happy แล้วนะเพราะอีด้ามองว่าการที่อีด้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการช่วยงานฮาลาวในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับกับการผูกมิตรกับคนอื่นต่างๆนานานะมาที่ทางด้านโลกิครับโลกิล่าสัตว์ได้ตัวหนึ่งครับโลกิบอกกับมาโตะนะครับว่าช่วยเอาเนื้ออันนี้เนี่ยไปปรุงไปทำอาหารให้กับอีด้ากินทีนะเพราะว่าร้านบาร์เหล้าแห่งนี้เนี่ยมันเป็นที่ hang out ของโลกินะเออโลกิเนี่ยอยากจะให้อีด้ากลับมาเปิดบาร์ได้อีกครั้งหนึ่งครับเออก็ประมาณว่าเหมือนกับจะหาอาหารมาให้อีด้าแต่ตัวเองก็แบบทำท่าทีแอ๊กแอ๊กทำท่าทีแบบห้าวๆหน่อยนะ ทางด้านมาโตะก็ดูแล้วไม่ค่อยพอใจโลกิอะไรประมาณนั้นครับส่วนทางด้านฮัตลูดินนะครับผมก็ล่องเรือไปต่างแดนครับเพื่อพยายามหาหมอมารักษาแม่ของเขาครับคุณหมอก็บอกครับว่าลูกๆของอีด้าเนี่ยเออดูแล้วเนี่ยรักอีด้ามากเลยเหมือนกันนะเนี่ยนะอีด้าก็ไอคอกไอแขกครับแล้วก็บอกว่าเราเด็กๆเนี่ยเออทำเกินไปหรือเปล่านะเออเธอเนี่ยสบายดีนะเธอไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อยนะ แต่คือยังไอคอกไอแคกอยู่เลยครับและอีด้าก็แบบมีท่าทีเหมือนกับดีใจด้วยนะเออที่แบบเด็กๆเป็นห่วงเธอนะภาพตามมาที่หมู่บ้านบ้านเกิดของแอทริดครับโลกีมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับแล้วก็ได้พูดคุยกับตาแก่ในหมู่บ้านครับตาแก่ในหมู่บ้านก็บอกกับโลกีครับว่ายายนั่นเนี่ยคงทนได้อีกไม่นานหรอกนะใครจะไปปล่อยให้ผู้หญิงต่างถิ่นแบบนั้นมาเป็นคนในราชวงศ์กันได้เล่าแกเองเนี่ยก็คิดเหมือนกับเราใช่ไหมล่ะโลกีพวกเราเนี่ยเป็นญาติของแอททิดนะแอททิดต่างหากเล่าที่คือภรรยาที่แท้จริงของฮาลาวเราเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ใครมาอ้างสิทธิ์ในมรดกในทรัพย์สมบัตินี้ได้หรอกนะฉันเนี่ยก็เลยได้ทำการวางยาพิษให้กับอีด้ายังไงล่ะเนี่ยเนี่ยคือยาพิษร้ายแรงอีกเดียวเนี่ยอีด้ามันก็ต้องตายแล้วล่ะนะภาพตัดมาที่ทางด้านอีด้าครับตอนนี้อีด้าอาการหนักกันแบบสุดๆครับจนหมอบอกว่าเฮ้ยมาโตะไม่ไหวแล้วว่ารีบติดต่อรีบโทรไปหาฮาลาวดีกว่านะมาโตะก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะรีบไปโทรหาฮาลาวตอนนี้เลยนะทางด้านอีด้าที่แบบโอ้โหอาการหนักสุดๆแล้วเนี่ยเธอก็พูดคุยกับหมอนะครับว่าถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับโลกิอะนะแต่เธอนั้นก็มองโลกิเฉกเช่นเดียวกับที่เธอมองฮัตลูดินนั่นแหละครับอีด้ามองว่าโลกินั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นลูกชายที่น่ารักของเธอคนหนึ่งเหมือนกันครับตัดมาที่ทางด้านโลกิครับผมตอนนี้โลกิพอรู้ความจริงคือแบบแม่งโกรธจัดนะครับผมเล่นงานตาแก่ซะแบบเยินนะครับเท่านั้นไม่พอหมู่บ้านบ้านเกิดของแอทริดเนี่ยโอ้โหเละ โดนถล่มเละไฟไหม้เละเทะตุ้มเป๊ะหมดนะครับโลกิก็คว้าคอตาแก่ที่วางยาพิษอีด้าครับแล้วบอกว่านี่อีด้าจะไม่ตายแบบนี้ใช่ไหมบอกฉันมานะฉันจำได้แม่นเลยนะว่าแม่แท้ๆของฉันอย่างยายแอททิดเนี่ยมันเกลียดฉันยายนั่นเนี่ยโยนฉันลงมาที่ยมโลกใครจะไปสนเรื่องมรดกพันนั้นกันวะไอ้พวกขยะทั้งหลายเอ้ยตอนนี้เนี่ยอีด้าจะไม่ตายใช่ไหมอีด้าต้องไม่ตายเพราะเธอเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวที่ฉันจะเรียกว่าแม่เด็กได้ว่าโลกิก็โอ้โหน่าสงสารมากนะผม ทั้งโกรธก็โกรธทั้งเศร้าก็เศร้านะผมในเวลานี้ครับนั่นแหละครับอีด้าเองก็เคยมอบความรักความอบอุ่นให้กับโลกิครับจนกระทั่งโลกิเองก็ยอมพูดออกมาจากปากตัวเองเลยนะครับว่าอีด้านี่แหละนะเป็นแม่ของเขานะครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ